สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ เผยอาการสรพงศ์ ชาตรี ป่วยสู้โรคร้าย ภรรยาดูแล แห่ส่งกำลังใจ พันตรีวันชนะสวัสดี หรือผู้พันเบิร์ดเข้ามาโปรโมทโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย โครงการต่อเนื่องของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมในการป้องกันประเทศและรักษาความมั่นคงของชาติ ด้วยการสร้างสำนึกและการมีส่วนร่วมของประชาชนในการสนับสนุนความมั่นคงและความรับผิดชอบต่อสาธารณะในเยาวชน เผยกับดาราเดลี่ถึงกรณีอดีตพระเอกในตำนานนักแสดงรุ่นใหญ่สรพงศ์ ชาตรี ได้เข้ารับการรักษามะเร็งและได้รับกำลังใจเป็นอย่างดีผู้พันเบิร์ดเผยว่าตอนนี้เท่าที่ทราบจากผู้ใหญ่ในวงการบันเทิง พี่เอกสรพงศ์ ชาตรี ป่วยแต่ก็กำลังรักษา ได้ยินข่าวว่ากำลังใจดี ผมเองก็ติดต่อไม่ได้ เพราะแฟนเขาดูแลอยู่ และคงไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โต เราก็อยากไปเยี่ยมให้กำลังใจ ทราบกันเพียงว่ารักษาผ่านไปด้วยดี ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวสด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ